ต้นก็ มาสมัครเป็นเซลล์ขายรถก่อน
เออถ้านับตั้งแต่วันที่เป็นเซลล์เลยเนี่ย
ค่ะ
จนถึงบัดนี้กี่ปีครับพี่
ประมาณ ยี่สิบปีครับ
ไหนบอกรับซื้อรับขายคราวนี้ไอ้รถที่พี่เอาเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เอามาจากไหนพี่
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นรถบ้านที่ว่าตีแรกตามโชว์รูมรถใหม่อะครับ
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางผู้บริหารนะฮะผมของทางวรินทรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมวรินทร์บัวทองครับ ถ้าชื่อในวงการเขาเรียกว่าพี่กบครับ
อ่าพี่กบนะครับผมเป็น
งั้นขออนุขออนุญาตเรียกพี่กบ
ใช่ครับ
เป็นผู้บริหารที่นี่เลยนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ชื่อบอกอยู่แล้วนะ
จ้ะ
ชื่อแกเองเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะวันนี้ผมมาหาพี่กบนี่ผมตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้มาเลยนะฮะ
โอ
ครับผม
เอ้อ
ผมก็ยินดีเลยครับ
อ่าพอฮะพอได้ข่าวว่าพี่กบนี่แกซื้อตั๋วดูลิเวอร์พูลแมนยูไป
<laughs>
สองหมื่น นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ใจรักขนาดไหนคิดดูแล้วกันเขาบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนเดี๋ยวคอปเข้ามาเดี๋ยวต่อราคาพี่กบเอาราคาพิเศษให้
อ่าลดให้ลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
<laughs> โอเคเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าครับพี่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่วรินทรครับผมตรงนี้ผมถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าเราเริ่มทำธุรกิจตรงนี้ได้ยังไงก่อนเอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยอยากรู้จัง
ก็ <coughs> เริ่มต้นก็ มาสมัครเป็นเซลล์ขายรถก่อน
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
พอสมัครเซลล์ขายรถเสร็จปุ๊บก็ พอได้ประสบการณ์ได้ ได้วิชาชีพที่เราแน่นขึ้นเราก็เลยมาเปิด
ค่ะ
เปิดเปิด เปิดเต็นท์เอง
อืมอืมอืม
แล้ว
อืมค่ะ
อืม
ก็ แล้วก็ค่อยขยายขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
เออเออเออถ้านับตั้งแต่วันที่เป็นเซลล์เลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จนถึงบัดนี้กี่ปีครับพี่
ประมาณ ยี่สิบปีครับ
โอ้โห ยี่สิบกว่าปีเลย
ใช่ครับ
ประสบการณ์แน่นมาก
ประสบการณ์ แน่น ตอนที่เปิดเต็นท์ตอนแรกๆใช้ขอใช้ว่าเต็นท์นะขออนุญาตนะเพราะว่าตอนนั้นผมว่าน่าจะเป็นเต็นท์จริงๆอ่ะใช่ไหมพี่เป็นเต็นท์เลยอ่ะเต็นท์ผ้าใบเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เออกี่คันครับพี่
ประมาณหกคันครับผม เริ่มต้นที่หกคัน
หก
หกคัน
ใช่ครับ
พอจะจำได้ไหมคะว่าเป็นรถอะไรบ้าง
รถประมาณก็พวก Honda Civic สามประตู Honda Civic สี่ประตู Dimension อะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า ยุคยุคเก้าศูนย์ปลายๆ
ใช่ใช่ครับ
ช่วงนั้นสามดอเตารีดอะไรอย่างงี้เออฮิตฮิตฮิต
ใช่ครับ
ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจ
เออเออฮิต
ใช่ใช่
เราบางคนนะอย่างหนูไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
เออ ถ้าถ้าคุณกุ๊กคุณเห็นรูปคุณคุณจะอ๋อเลยว่าอ๋อไอ้คันนี้
อาจจะอ๋ออ่า
อ๋อ
เด็กตอนเด็กๆเราเห็นประจำ
ใช่ใช่
อืม
อืมนะฮะ
แล้วที่พี่กบอยู่ที่นี่คืออยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยปะคะหรือว่า
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่เริ่มต้นครับที่นี่เพิ่งย้ายมาประมาณสักสี่ปีครับผม
อืมสี่ปี
สี่ปีครับเมื่อก่อนครั้งแรกเคยอยู่ตรงข้ามมอสยามครับ
อ่ะมอสยามครั้งแรกแล้วก็
ตอนนี้เขา เขาก็สร้างคอนโดแล้วที่ตรงนั้นอ่า
อ่า
อืม
แล้วก็ ก็ได้ย้ายมาประมาณสักสองสามที่ครับเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งด้วยที่เราย้ายเพราะว่า จำนวนรถมันเยอะขึ้นไม่มีที่จอด
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยขยายขึ้นมาที่นี่ที่นี่ก็คือที่
อืม
ที่ล่าสุดครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
รถเยอะอย่างนี้กี่คันครับพี่ตอนนี้
ประมาณร้อยสี่สิบกว่าคันครับผม
ร้อยสี่สิบกว่าคัน
โอ้เยอะมาก
มี segment ไหนบ้างคะ
มีทุก segment เลยครับผมมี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 ทุกทุกแบบทุก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับที่นี่
อืม
ก็คือสามารถ ซื้อ ซื้อรถขายได้ อ่า ทั่วไปว่ารถลูกค้าต้องการยี่ห้ออะไรที่ที่ทาง
ค่ะ
อืม
เรา ค่อนข้างที่จะมีหมดทุกยี่ห้อครับก็
ค่ะ
คือเอาง่ายๆคือไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษ
เลยก็เลยก็เลยเอา ไม่ได้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษก็คือ
อย่างบางที่เขาก็จะกระบะเยอะหน่อยบางที่ก็จะเอ้ยรถรถยุโรปเยอะหน่อย
อ่า
luxury เยอะหน่อย
อ่า
ของเรานี่
คือทุกยี่ห้อทุกแบบทุกรุ่นใช่ครับรวมเลย
หมดเลยรวมเลย อยากมีรถครอบครัวมี eco car มี city car มี
มีมี มี มีครบหมดเลยครับ
นะ benz บี เอ็มยังมี
มีครับ
รถกระบะปิกอัพมี
มีครบครับ ก็คือเน้นให้บริการลูกค้าเต็มที่
โอ้วาไรตี้
ค่ะ
ครับมีทุกแนว
ค่ะ
ให้ลูกค้าเลือกครับผม
อ่าเมื่อกี้ผมเข้ามาแอบเห็นชื่อป้ายไปเริ่มเลยเขียนว่าเป็นบริษัทวรินทรแล้ว trading ด้วย
ใช่ครับ
จำกัด trading นั่นคือหมายว่าพี่รับรับซื้อด้วยถูกป่ะพี่
ใช่ครับรับซื้อรถด้วยครับ
รับซื้อรถด้วย
ครับผมแล้วก็รับ รับรับรีไฟแนนซ์
ค่ะโอ้
รับจัด
อืม
รับหมดเลย
รับหมดเลยครับรับหมดเลยรับรีไฟแนนซ์แล้วก็รับจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าอะไรประมาณ
โอ้
ค่ะ
นี้ครับผม
อืม
ใช่ครับ
เออเออไม่ได้แค่ขายรถอย่างเดียวนะทำอย่างอื่นด้วยนะ
ใช่ใช่
คือครบวงจรเหมือนกับว่าถ้าสมมติเรามีรถแต่เราไม่รู้เอ๊ะจะขายที่ไหนดีหรือว่าเออรถเราเป็นแบบนี้หรือว่าเราอยากได้รถแบบนี้มี budget เท่านี้มาปรึกษาได้เลยมีครบวงจร
ก็ก็ปรึกษาทางเต็นท์ทางเต็นท์ได้เลยครับมีครบวงจรเลยหรือว่าลูกค้า
อืม
ออกรถไปแล้ว
ค่ะ
กับเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผ่อนไม่ไหวหรืออยากจะกลับมารีไฟแนนซ์ใหม่เราก็ยินดีทำให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ทุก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 เคสครับผม
อืมครบวงจรนะ
ยินดี ครบวงจรยินดีทำให้ทุกเคสแบบนี้ถ้าสมมติว่าซื้อรถไปแล้วอะค่ะสมมติหนูซื้อไปกับทางพี่กบเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วผ่านไปแบบผู้หญิงอะไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่
ครับผม
พอขับไปสักพักอาจจะซื้อไปปีสองปีแล้วมีปัญหาจุกจิกนิดนึงสามารถ
โทรโทรมาที่เต็นท์ได้เลยครับมาให้ปรึกษาให้คำปรึกษาได้แล้วก็ดูแลเบื้องต้นให้ได้ให้ลูกค้าได้ประทับใจเพราะว่าเรามีบริการเหมือนสมมติลูกค้าออกไปสองปีแต่ถ้าเราซ่อมอะไรไม่หนักที่จะช่วยเหลือลูกค้าได้อะไรได้เราก็จะซ่อมให้ครับแต่ว่าถ้ามันเกิดอะไรหนักที่ลูกค้าต้องทำเองเราก็แนะนำให้ลูกค้าว่าอ่ะอย่างแบบนี้นะครับซ่อมที่นี่ไม่แพงอะไรประมาณเนี้ย
เข้ามาที่นี่ได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เราก็ช่วยเหลือได้ทางด้านนั้นนะ
อืม
อ่า
ครับ
แนะแนวทาง
แนะแนวทางได้ครับ
คนในวงการไงเขารู้อยู่แล้วอ่าต้องทำไงไปที่ไหนตรงนี้ถูกตรงนี้แพง
ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
รู้อ่าเรียกว่าให้คำแนะนำได้แต่ถ้าจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวจัดการให้
ใช่ครับเรื่องนิดๆหน่อยๆเหมือนกับแอร์ไม่เย็นอะไรประมาณเนี้ยเราก็
ไม่มีปัญหาเรื่องเล็ก อืม
ค่ะ
ดูแลให้ลูกค้าได้ก็ดูแลกันไปอะไรเงี้ยครับ
นะฮะแอร์ไม่เย็นนะครับพอดีลืมกดปุ่มคอมแอร์
ครับผม
โอ้งั้นอย่าขับรถเลย
<laughs>
เออนะอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วพูดถึงรถ
<laughs> จ้ะ
นะฮะเห็นบอกรับซื้อรับขายคราวนี้ไอ้รถที่พี่เอาเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เอามาจากไหนพี่
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นรถบ้านที่ว่าตีแรกตามโชว์รูมรถใหม่อะครับ เราไปซื้อตามโชว์รูมเหมือนสมมติ
อืม
ค่ะ
ว่าโชว์รูม toyota โชว์รูม honda โชว์รูม
ค่ะ
mazda
ครับ
ค่ะ
ก็เราไปเราจะมีบุคลากรไปประจำอยู่
อืมอืม
ที่นั่นที่นั่นที่ที่โชว์รูมเพื่อ
อ๋อ
นี่เป็นประจำเลยเหรอ
ก็เกือบจะประจำครับผมก็หลายหลายที่อยู่
อ๋ออ๋อคือไปไปไปฝังตัวอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่เหมือนสมมุติว่า
เห็นปุ๊บเข้ามา
ใครโทรเรียกเราก็ไปดูได้เลยอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าบางทีก็เราก็ไปนั่งโชว์รูมบ้าง
อ่า
ค่ะ
ครับ
อะไรบ้างครับผม
เราเรียกว่าพี่กบอยู่ในวงการมานานเป็นยี่สิบกว่าปีนะเพราะฉะนั้นบุคลากรในมือ
เออ
อย่างนี้เลยค่ะ
เยอะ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 
ใช่ใช่
อ่าเป็นมือปลาหมึกเลยค่ะครบครัน
บางทีเรา <laughs>
โอ้นี่ทีมงานนี่กี่คนนะเนี่ยพี่ผมเห็นนี่ใหญ่ขนาดนี้
ทีมงานก็สามสิบกว่าคนครับผมสามสิบกว่าคน
อืม
โอ้ถือว่าใหญ่นะองค์กรใหญ่นะน้องกุ๊กเนาะ
อืม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นอกจากมีรับซื้อรับขายแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงไปว่ามีการซ่อมจุกจิกให้นิดนึงเนาะแล้วก็บริการหลังการขายของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
บริการหลังการขายเรารับประกันหนึ่งปีครับผม
ค่ะ
มาดูแลให้ลูกค้าเต็มที่ครับหนึ่งปี
จำกัดกิโลไหมพี่
จำกัดประมาณไม่เกินสามหมื่นกิโลครับสามหมื่นกิโลเราเราดูแลให้เต็มที่ครับ
อ่า อืมหนึ่งหนึ่งปีผมบอกเลยคุณขับไม่ถึงหรอกสามหมื่นอ่ะคุณกุ๊ก
จริงใช่
<laughs>
ทุกวันยิ่งช่วงโควิดด้วยค่ะโอ้โห
อ่า
สนิทเลย
ไม่ได้ออก
ไม่
ต้อง
เลย
ได้ออก
มีสตาร์ทบ้างเดี๋ยวเครื่องไอ้นี่
เออ
<laughs> ไม้แทบไม่กระดิกแล้วพอพูดถึงโควิดของทางพี่กบพอสถานการณ์โควิดมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
เออ
ก็ก็พอพอมีบ้างครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับปรับเปลี่ยนในการซื้อในการขาย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนสมมุติว่าลูกค้าอยากอยากซื้อรถเราเราก็
อืม
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็ทางเซลล์ก็จะขับรถไปให้ลูกค้าดูอะไรประมาณนี้แต่ก่อนที่จะขับไปให้ดูทางเราจะถ่ายเป็นวิดีโอทั้งหมดในรอบคัน
อ่าค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้
ทุกจุดทุกส่วนเพื่อจะให้
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าประกอบในการตัดสินใจเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
ครับ
ว่าถ้าโอเคเราก็จะขับไปให้ลูกค้าดูแต่ถ้าลูกค้าโอเค
ค่ะ
พอซื้อรถเราเสร็จปุ๊บเราก็ส่งไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นทำสัญญาได้เลยครับ
อืม
อื
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็
ม
ก็ก็ก็มีก็มีไฟแนนซ์อยู่ที่นู่นมีอยู่แล้วครับทุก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 จังหวัดในประเทศไทย
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อ
ก็คือเราเรา
อืม
co กันได้หมดทุก
ค่ะ
ทุกธนาคารนะครับ
นี่เรียกว่าลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านมาเลยนะ
ไม่ต้องออกจากบ้านได้เลยครับ
ตั้งแต่ขั้นตอนการเซ็นผม
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เดาว่านี่ส่งรถถึงบ้านด้วยซ้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเรามีรับส่งรถสไลด์ถึงบ้านเลยครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับ
อืม
รับรับส่งฟรี ไม่ลูกค้าไม่ต้องออกเงิน
อื
ค่ะ
ครับ
ม
แล้วเมื่อกี้พี่กบบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ช่องทางต่างๆไปอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์บ้างไหมคะ
มีครับมีครับมีพวก อ่า YouTube
ค่ะ
Facebook อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็เว็บไซต์ของวรินทร
โอ้มีเว็บไซต์ด้วย
ใช่ใช่ครับของมีเว็บไซต์ด้วยของวรินทรเอง
อืมมีเว็บไซต์แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะลองไปเยี่ยมชมกันได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับเว็บไซต์ของทาง dealer วรินทร
ครับผม
นะครับผมถามเพิ่มเติมนิดนึงพี่ผมอยากรู้ในเรื่องของอ่า
ค่ะ
ตัวรถดีกว่า
ครับผม
เมื่อกี้ผมแอบเดินเดินดูเนี่ยนะมันมีรถที่เขาเรียกว่ารถที่หายากก็มีอย่างเมื่อกี้มี
ค่ะ
เอ็กซ์ สอง ด้วย
ครับผม
เออมันเป็นของแปลกมากอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้พวกรถที่แบบว่าอาจจะหายากๆหน่อยที่ทั่วๆไปเนี่ยพูดตรงๆที่เต็นท์ทั่วๆไปบางที่อาจจะไม่ค่อยมีอาจจะไม่ใช่รถที่เป็น mass เหมือน Fortuner อะไรพวกเนี้ย
ครับผม
พวกนี้ไปหามาได้ยังไงอ่ะ
ก็ก็ก็จังแล้วแต่จังหวะว่าลูกค้าอยากขายพอดี
อ๋อ
ค่ะ
ในราคาที่เราตกลงกันได้แล้วคุณภาพได้สภาพได้
ครับ
ค่ะ
เราก็ยินดีซื้อลูกค้าทุก ทุกแนวทุกแบบอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าเรา
อืม
คือได้จังหวะ รถเข้ามาพอดีอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วเราก็ซื้อรถบางทีรถก็หายาก หาไม่ยากแล้วแล้วแต่ได้หมดครับผม
อืมครับผมความยากในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของเนี่ยอะ
ครับผม
พี่ว่า ความยากในการที่ขายรถเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนพี่ที่จะขายได้หรือไม่ได้อะ
ความยากที่ขายได้หรือขายไม่ได้เรามีความจริงใจที่จะขายมากกว่า
อ่า
เราใช้ความจริงใจอย่างเดียวที่ที่ที่เต็นท์เรา
อืม
ครับ
แล้วก็เน้นคุณภาพรถแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะยุติธรรมให้กับลูกค้าทุกคนที่จะมาซื้อที่นี่ครับ
อืม
ก็ราคาไม่แพงมากครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรื่องราคาแล้วก็การบริการแล้วก็การ
อืม
การ อ่า
ดูแล service ค่ะ
รับประกันให้ลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยครับดูแล service ลูกค้า
อืม ครับ
ค่ะพี่กบคะกุ๊กเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์นะคะจากรถมือสองในสมัยก่อนนะคะหรือเคยได้ยินมาว่ามันมีการย้อมแมวหรือว่าการตัดรถอะไรก็แล้วแต่ค่ะพี่กบมองว่าตอนณปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ
ครับผม ตอนนี้ผมคิดว่า มีน้อยนะครับการย้อมแมวเพราะว่าตอนนี้เขามันมีทั้ง
ค่ะ
สมาคมรถผู้ประกอบการรถมือสองใช้แล้วแล้วก็
ค่ะ
ทั้งสมาคม ที่รับรองแต่ว่าตอนนี้คือทางเต็นท์มีทั้งมีทะเบียนการค้า
ค่ะ ค่ะ
ใบค้าของเก่า
ค่ะ
ที่สคบรับรองอยู่แล้ว ให้กับเต็นท์รถคือเราเราเชื่อถือได้เลยครับว่าถ้าเรามาที่ที่เต็นท์หลักใหญ่ๆหน่อยหรือว่าเต็นท์ขนาดกลางนะแล้วแต่แต่ส่วนมากเขาจะมีใบ
ค่ะ
ประกอบการ
ค่ะ
ในการทำรถแล้วก็ใบค้าของเก่านี่คือสำคัญมากครับถ้าคือมีใบพวกนี้คือการันตีได้เลยว่ารถพวกนี้คือไม่มีการย้อมแมวซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ค่ะ
สามารถแบบว่า
อืม
เลือกซื้อได้เลยว่าแล้วก็แล้วก็มาดูรายละเอียดเบื้องต้นว่าอ่ะปลีกย่อยเต็นท์นี้รับประกันอะไรอะไรประมาณนี้ครับแถมแถมอะไรบ้างที่ให้เรา
อืม
ตัดสินใจได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมอ่ะก็เรียกได้ว่าสร้างความมั่นใจแหละ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้รับปากที่ปากเดียวเรามีสมาคมมีอ่าเขาเรียกว่ามีหน่วยงานข้างนอกมา
ค่ะ
ใช่ครับ
รับประกันรับรองด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมก็จริงๆพูดถึงการย้อมแมวเนี่ยยังไงผมเชื่อว่ามันคงไม่หมดไปหรอกแต่ว่ามันคงน้อยลงเรื่อยๆนะณปัจจุบันคงไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผม อ่าแล้วช่วงนี้ตัวพี่กบเองเห็นย้ายมาหลายที่แล้วจนกระทั่งตรงเนี้ยนี่รถก็เริ่มแน่นเหมือนกันนะนี่ผมผมว่าใหญ่นะ
ครับผม ครับ
นี่มีโปรเจกต์จะขยายอะไรอีกไหมฮะเนี่ย
ก็ ก็ก็พอมีครับแต่ว่าอยากจะขยายไปที่ ที่ที่สงขลานะครับที่ที่
ค่ะ
อ๋อหมายถึงเพิ่มสาขาไปเหรอพี่
ที่ว่าอยากจะเปิดเพิ่มสาขา ที่จะไปเปิดที่นู่นอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่น่าจะประมาณสักอีกปีสองปีครับ
อ๋อสงขลา อ๋อหาดใหญ่
อืม
น่าจะไปเปิดน่าจะไปเปิดที่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับ
หาดใหญ่ อ่า
ค่ะ
ครับผม
โอ้ตรงนั้นบอกเลยนะ
อ๋อ คนใช้รถเยอะนะ
ใช่ใช่ครับ
คนเยอะแล้วไม่ใช่แค่ต่างไม่แค่ไทยนะต่างชาตินะคนมาลงมาเลอะไรแบบใช้รถเยอะมากตรงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เราต้องการแบบได้มาเลได้อะไรประมาณเนี้ยครับชาวต่างชาติที่มาซื้ออะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ค่ะ
ตรงนั้นเพราะตรงนั้นธุรกิจรถเช่าเนี่ยเขาเยอะเขามีซื้อรถเราไปทำรถเช่าอะไรเนี่ยโอ้ได้เยอะมากตรงนั้นผมว่าน่าสนใจเลยอีกหน่อยเดี๋ยวผมไปเที่ยวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบบตีสนิท
ได้เลยได้เลยครับได้เลยไปหาดใหญ่นี่คือมีรถรับรองให้เต็มที่เลย
ตีสนิทไปก่อนนะฮะ
โอ้
ครับ
อ่าต้องต้องต้องแต่ต้องใส่เสื้อตัวนี้ไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ต้อง <laughs> พิเศษพิเศษพิเศษ
พิเศษคือแพงกว่าเดิม แพงกว่าทุกคน
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวให้พี่กบฝากช่องทางนะคะไม่ว่าจะมาที่ตัววรินทรเองหรือว่าช่องทางการติดต่อต่างๆค่ะ
ใช่ครับได้ครับได้ครับอ่าทางช่องทางที่มาอ่าสถานที่ตั้งนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเรามาทางทางบรมราชชนนีก็เลยเลยเนติเนเนติบัณฑิต
ค่ะ
ยสภามาประมาณสักห้าร้อยเมตรครับผมก็
ค่ะ
อืม
วรินทรจะอยู่ทางซ้ายมือเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ถ้าติดต่อทาง
เพื่อทางมุ่งหน้าเดอะมอลล์บางแค
ถ้ามาจากเดอะมอลล์บางแคก็ กลับรถเกือกม้าที่สองแล้วก็ทางเต็นท์ก็อยู่อยู่ซ้ายมือครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ครับช่องทางก็ Facebook นะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่าวันทูคาแล้วก็ อ่า YouTube YouTube แล้วก็เว็บไซต์ทางของวรินทรเองนะครับ
เว็บไซ ต์ ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าช่องทางอ่าทางออนไลน์ครบถ้วน
ครบ
Facebook YouTube
ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
เว็บไซต์มีมีเว็บไซต์แล้วด้วยนะเออ
โอ้ย
ครับ
ระดับไหนคิดดูแล้วกัน
เจ๋ง ค่ะ
นะครับผม สุดท้ายนี้ครับพี่กบครับอยากให้ฝากอะไรนิดนึงฮะ
ครับผม
ถึงลูกเพจวันทุคาที่กำลังดูเทปนี้อยู่ครับพี่
ก็ซื้อรถที่นี่ คือไม่ต้องเป็นห่วงรับประกันสินค้า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีชนหนักไม่มี
ค่ะ
น้ำท่วมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูแล ดูแลลูกค้าที่ออกรถจากเต็นท์ไปแล้ว ด้วยความ เหมือนกับเป็นญาติเป็นมิตรกันอะไรประมาณนี้ครับเราก็มีทั้ง
ค่ะ
จัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ให้ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าผ่อนไม่ไหวเราก็มารับรีไฟแนนซ์ให้ลูกค้าแทนรับปิดบัญชีรถยนต์ด้วยแล้วก็ให้ลูกค้า
โอ้ โอ้ค่ะ
พึงพอใจตามที่ ลูกค้าที่ ที่เป็นลูกค้าเราโดยตรงเราก็จะดำเนินการให้แบบว่ายุติธรรมที่สุดครับไม่มีการ
ค่ะ
ไม่มีการมั่วกับลูกค้าก็คือเป็นการที่ คือเอาใจใส่
ค่ะ
ลูกค้า
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ครับ
อืม
อืม
ครับผม โอ้โห นี่นี่เขาเรียกว่าคนใต้จริงใจ
ครับ
นะครับผมนะฮะ โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆนะครับผมสำหรับข้อมูลดีๆนะฮะ แล้วก็พามาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ บอกเลยว่าใหญ่และรถเยอะมาก ผมว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมต้องได้เป็นลูกค้าพี่กบ
ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แน่ๆเลยเนี่ย <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับพี่กบครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ